ต้นไม้ที่สวนค่ะ ดูสิคะ ใหญ่มาก สูงใหญ่มาก นี่คือต้นไม้ที่สวนของเรานะคะ ใครอยากมาเยี่ยมก็มาได้เลย ที่นี่หอมพรหมมาปักหมุดมาแล้วจะเจอ อันนี้เป็นคอกควายจ้า คอกควายจ้า น้องควายกำลังกินหญ้า อันนี้ผู้เลี้ยงควายกำลังไปตัดหญ้าอยู่จ้า อันนี้ต้นอะไรคะนี่ต้นใหญ่ๆเนี่ย อ๋อ ต้นสตอว่างั้น อันนี้จะเป็นต้น
มะค่าแดง
มะค่า อันนี้ต้นมะค่า อันนี้ต้นแดง ไหน
It's
นะ
beautiful sky,
อันนี้พยุง
fly. Sun shining so bright, it makes me open my heart, my heart.
โอ้ เรากำลัง
I just wanna say, hey world, hey world, hey world,
นอนเปอยู่ เราก็เลย ที่สวน
you make me feel alive,
วันนี้ลมเย็นมากเลย อันนี้เราก็จักรยาน ตอนเย็นเราก็จะไปขี่จักรยานเลาะๆแถวนี้ เพื่อเป็นการ burn แคลอรี่ fit and firm
You give me wings to fly.
โอเค
Hey world.
บาย